ให้ภาพเล่าเรื่อง ไม่มีรูปคู่แต่ไปด้วยกันนะ โบว์-อาเล็กหวานยิ่งกว่าไอติม ทำเอากองทัพแฟนคลับกรี๊ดกันหนักมากหลังลุ้นขึ้น พร้อมเดินหน้าจับตาความสัมพันธ์กันต่อ สำหรับคู่ของพระเอกหน้าตี๋ อาเล็กธีรเดช และนางเอกสาว โบเมลดา แม้ออกตัวพูดคุยกันมากขึ้นยังไม่เรียกว่าแฟน แต่กองทัพ FC ทั้งอินและฟินมองตาก็รู้ไว้ใจ แถมก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ควงกันไปคาเฟ่แม้จะไม่มีรูปคู่แต่มุมเดียวกันเป๊ะ ล่าสุดยังปรากฏภาพในไอจีของแฟนคลับภาพโบอาเล็กถ่ายภาพที่ร้านด้วยกันแม้จะไม่มีภาพคู่แต่น่ารักมากๆแน่นอนว่าก็มีแฟนๆเข้ามาแซวกันจำนวนมากอาทิหวานยิ่งกว่าไอติมอีกนะเนี่ย น่ารักและก็ต่างรอภาพคู่โมเมนต์สวีทอย่างเป็นทางการ